เสียภาษีมีแต่ได้
เงินภาษีของท่านช่วยพัฒนาท้องถิ่น ประกาศเทศบาลตำบลฉลุง เรื่องการประชาสัมพันธ์ ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง และภาษีป้าย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ผู้เสียภาษี เจ้าของที่ดิน เจ้าของสิ่งปลูกสร้าง เจ้าของห้องชุด ผู้ครอบครองทรัพย์สิน หรือผู้ที่ทำประโยชน์ในทรัพย์สินของรัฐ ที่ดิน สิ่งปลูกสร้าง ตรวจสอบรายการที่ดิน และสิ่งปลูกสร้าง เดือนมกราคม ถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกาศราคาประเมินทุนทรัพย์ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แจ้งการประเมินภาษี เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชำระภาษีภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่อนชำระภาษีในเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่าภาษีตั้งแต่ สามพัน บาทขึ้นไป ผ่อนชำระได้ สาม งวด งวดละเท่าๆกัน ฐานภาษีมูลค่าราคาที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ราคาประเมินทุนทรัพย์ของกรมธนารักษ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และฉบับปรับปรุงแก้ไข บทลงโทษ เบี้ยปรับเงินเพิ่ม อายัดทรัพย์สิน และขายทอดตลาด และระงับการทำนิติกรรมที่ดิน เบี้ยปรับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าภาษี มาชำระก่อนออกหนังสือทวงถาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของภาษี มาชำระภายในวันที่กำหนดไว้ในหนังสือทวงถาม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของภาษี มาชำระเกินวันที่กำหนดไว้ในหนังสือทวงถาม เงินเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของค่าภาษีต่อเดือนที่ค้างชำระ ภาษีป้าย ผู้เสียภาษี ผู้เป็นเจ้าของป้าย หรือผู้ครอบครองป้าย ให้ยื่นแบบภปหนึ่งในเดือนมกราคม ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชำระภาษีภายใน สิบห้า วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับแจ้งการประเมิน เงินเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าภาษี ไม่ยื่นแบบภายในกำหนด สองเปอร์เซ็นต์ ของค่าภาษีต่อเดือน ไม่ชำระภายในกำหนด บทลงโทษปรับ ห้าพัน บาท ถึง ห้าหมื่น บาท จงใจไม่ยื่นแบบแสดงรายการป้าย เงินภาษีของท่านช่วยพัฒนาท้องถิ่น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ งานพัฒนารายได้กองคลังเทศบาลตำบลฉลุง โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง ห้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ เงินภาษีของท่านช่วยพัฒนาท้องถิ่นไปชำระกันให้เรียบร้อยนะครับ ภายในวันที่กำหนด
จ่ายภาษีตรงเวลา พาประเทศไทยเจริญ